เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราจะมาลองลง Glaive สี่กันโดยจ้างคนโหดๆลงว่าได้ EXP เท่าไหร่สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเวลต่อยังไงอ่ะคือประเด็นเลยคือเกมเนี้ยมันต้องเวลเว้ยเนี่ยอ่ะตอนนี้เรามี XP อยู่สองล้านหกแสนนะฮะนี่ตรงนี้สองล้านหกแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาลองจ้างคนลง Glaive ดูว่าคนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะเราจะมาจ้างคนลง Glaive ยี่สิบรอบดูแล้วกันนะมันรอบละคนนี้เขาคิดรอบละ หนึ่งจุดสอง บาทเองสิบรอบก็สิบสองบาทยี่สิบรอบก็สี่สิบ สี่สิบสี่บาทเออสี่สิบสี่บาทตัวไหนวะเขาคือตัวไหนเดี๋ยวนะตัวนี้ป่ะที่ผมเห็นในคลิปเขาใช้ไรเดอร์ลงน่าจะเป็นตัวนี้อ่าอ่าใช่ใช่นี่เขาตอบแชทมาแล้วโอ้โหดูของเขาของค่อนข้างโหดนะสเปรย์ สามพัน นะฮะโอเคขอเลขมาเดี๋ยวเราจะมาลองลงดูยี่สิบรอบนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ลงฟรีไปถ้าคอนเทนต์ <laughs> เขาให้ลงฟรีว่ะปกติอ่ะเดี๋ยวโปรโมทให้โอเคเขาให้ผมลงฟรีครับผมโอเคเขาให้ผมลงฟรีนะแต่ว่าปกติเนี่ยเขาจะรอบละอ่า หนึ่งจุดสอง บาทเอ้ยเดี๋ยวขอกดขอกดแป๊บนึงรอบละ หนึ่งจุดสอง บาทกดของแป๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาลองจับเวลาดูว่าสักสิบรอบเนี่ยจะได้เวลาจะใช้เวลากี่นาทีอ่ะตอนนี้เที่ยงคืนสี่นาทีเดี๋ยวเรามาลองดูเราเริ่มตอนเที่ยงคืนสี่นาทีแล้วก็มี EXP อยู่ สองล้านหกแสนแปดหมื่นสองพัน นะฮะอ่ะเดี๋ยวถ้าเริ่มตอนไหนผมก็จะเริ่มจับเวลาตอนนั้นเลยอ่ะเริ่มแล้วตอนเที่ยงคืนห้านาทีนะเริ่มตอนเที่ยงคืนนาทีผมกด EXP คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้เวลาลงกี่นาทีสำหรับสิบรอบนะใครที่อยากจ้างนะสำหรับมือใหม่นะก็ลองมาจ้างเขาได้คนเนี้ยชื่อเฟซเขาชื่อว่าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเฟซให้ดูตอนตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวเราดูเขาลงไปก่อนนะเนี่ยผมดูในคลิปอ่ะเขาเขาไปโพสต์ในกลุ่มว่ามีคลิปที่เขาลงแป๊บเดียวเลยนะจบเนี่ยสิบเจ็ดวิมาด่านสองแล้วเนี่ยจบด่านนี้ก็จบเลยนะเดี๋ยวดูเขานะตอนแรกอ่ะผมผมก็กะว่าจะทำของ status สามพันมาลงมาลง Glaive นี่แหละอืมเนี่ยเราก็ได้ดูเป็นแนวทางว่าถ้า status สามพันแล้วมาลง Glaive มันจะประมาณไหนนี่ก็ดูเขาลงเขาใช้นินจาลงปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคสามสิบวิ จบแล้ว เรียบร้อยฮะ แต่ถ้าเกรฟอ่ะมันพลาดไม่ได้ถ้าตายอ่ะคือเกิดไม่ได้เลยนะเกรฟตายก็คือจบ ลงเกรฟประมาณ สามสิบวิแต่มันจะจบที่สี่สิบเอ็ดวิเพราะว่ามันจะมีบอสมันฆ่าบอสเสร็จแล้วมันไม่ได้จบเลยเหมือนดันอื่นๆนะมันต้องฆ่าลูกน้องด้วยประมาณนี้แหละไม่ถึงหนึ่งนาที นะครับผมแล้วก็โจ๊กอีกโจ๊กก็แบบเจ็ดวิเออโจ๊กเจ็ดวิเดี๋ยวเรามาลองรวมๆกันว่าสิบรอบเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่อันนี้รอบแรกนะ มันจะใช้เวลากี่นาทีแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ เราค่อยเอามาบวกลบคูณหารกันตอนท้ายแล้วกัน เดี๋ยวกะว่า จบแล้วผมจะให้เขาสัก สัก สองสาม เอ็ม แล้วกันนะแบบไม่ไม่อยากให้ให้เขา พาเราลงฟรีอะเกรงใจเกรงใจ เขารับรอบเท่าไหร่วะ รอบละ หนึ่งจุดสอง บาทอะ อืมมันจะตกรอบละ กี่บาทวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้แล้วกัน ยี่สิบสี่บาทมัน M ละประมาณอ่ะให้สัก สอง เอ็ม เพราะว่า M ละสิบเจ็ดบาทใช่ไหมถ้า สอง เอ็ม ก็สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบสี่บาทเอออ่ะ สอง เอ็ม ไม่น่าเกลียดเนี่ยจบแล้ว ตาแรก ลงตอนเที่ยงคืนสี่นาทีตอนนี้เที่ยงคืน หกนาทีใช้เวลาแค่สองนาทีเองกับการเคลียร์บอส แล้วเป็นเที่ยงคืนสี่นาทีที่ใกล้จะเที่ยงคืนห้านาทีแล้วสรุปรวมนาทีครึ่งประมาณนี้ แล้วเขาบอกผมว่าถ้าลงหนึ่งชั่วโมงเอ้ยยี่สิบรอบเนี่ยประมาณเกือบเกือบชั่วโมงประมาณนั้นนะ อ่ะนี่รอบที่สองนะ เรามาดูกันไวจัด ไวมาก เพิ่ม เราจะ ดูเขาลงสิบรอบเลยไหม ดูเขาลงสิบรอบเลยก็ได้นะ ก็รันคลิปยาวๆไปเลยแต่ผมกลัวคลิปมันจะยาวคนไม่ดูกัน <laughs> อืม ปึ๊บไรเดอร์นะผมก็อยากจะเล่นอยู่นะไรเดอร์เนี่ย เดี๋ยวดูเขาลง แต่ก่อนอะผมใช้พงไพลง ก็ยิงอย่างเดียวเลย แต่ว่าไรเดอร์ก็ก็ลงง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าเขาน่าจะเก่งอะเขาน่าจะเล่นเก่งแล้วอะ ก็เลย ปึ๊บ ยังไง ไม่เท่าโอเวอร์โอเวอร์เร็วกว่านี้เหรอ ปึ๊บ เตะเตะไปสองสามทีแล้วก็ E อ๋อเนี่ยเนี่ยเขาจะมีจังหวะในการ E อยู่ เขาจะมีจังหวะในการ E ของเขาอยู่อ๋อโอเคโอเค ก็ง่ายๆคือเขาเขาเซียนแล้วอ่ะเขาเซียนแล้วอ่ะ อืมแต่ผมมาลงอ่ะผมไม่มีหรอกอย่างเงี้ยผมยิงอย่างเดียวยิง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  จบแล้วสามสิบหกวิ รอบนี้ นี่ได้ อี เอ็ก พี เยอะนะ สามหมื่นสามพัน เดี๋ยวเรามาลองดูว่าสิบรอบจะกี่บาทแล้ว ก็เป็นแนวทางนะสำหรับมือใหม่ที่ ผมทำโปรที่แบบปั้นตัวใหม่มา กับโปรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทมันก็จะถึงเวลประมาณ สิบแปด สิบเก้า อย่างนี้ใช่ไหม แบบเออถ้าใช้ของให้หมดอ่ะน่าจะเวลสามสิบได้ผมว่าเพราะว่าเขาให้บัตรลงดันอะไรมาเยอะเลย เนี่ยแล้วหลังจากนั้นจะทำไงต่อถ้าอยากปั๊มเวลต่ออะไรเงี้ยคือของมันหมดแล้วเนี่ย ก็มาเนี่ยมาจ้างอะไรอย่างเงี้ยลงก็ได้หรือมือใหม่เนี่ยตอนนี้มันไม่มีโปรใช่ไหม ตอนนี้มันไม่มีโปร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วอ่ะก็มาจ้างเขาเนี่ยคุณเล่นให้เลเวลสิบคุณไปซื้อ ที่ขุดสามหัวสองอันขุดได้เลเวลสิบกว่าๆเลย นะ พอเลเวลสิบกว่าๆแล้วก็มาจ้างให้เขาพาลงเอ้ยแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจำกัดเลเวลหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่ะ เออผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีนึง น่าจะจำกัดหรือเปล่า อืม แต่ว่าเขาก็มีคนที่พาลงดันหลายดันนะไม่ได้ลงแค่เกรฟอย่างเดียวก็มีดันซับลงโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยราคาก็ต่างกันไปไอ้ดันพวกนั้นล่ะเหมือนราคาจะ ผมว่าลงเกรฟดีกว่าลงเกรฟไวไวสุด เกรฟไวมากอ่ะรอบที่สามเดี๋ยวรอดูอีกสักรอบนึงแล้วกัน อ่ะนี่รอบที่สามนะอ้าวตัวเขาหลุดอีกแล้วตัวไก่หลุดอีกแล้ว อ้าวเขาไม่เห็นตัวไก่ครับ อันนี้รอบที่สามนะ เขาไปจัดการตัวข้างบนก่อน อ๋อ เอ้ยเขาหลบสกง skill ได้แบบสบายๆเลยถ้าเป็นผมเล่นนะโอ้โหถ้าเขาไอ้พวกนี้ skill มาผมโดนโดนยับอ่ะอืม <laughs> พลาดหลายรอบด้วย อ๋อ โอเค รอบนี้ยี่สิบสามวิ เมื่อกี้สิบเจ็ดวิสองรอบที่แล้ว เดี๋ยวดูบอสเดี๋ยวดูบอสว่าเขาทำยังไง เราได้ดูเป็นแนวทางด้วยเผื่อเราอยากจะทำของเล่นไง นี่ E ไปทีนึงตาย รอบอสเดินมา E ปึ๊บแล้วก็เดินไปข้างหลังแล้วก็เตะโป้งโป้งโป้งรอรอจังหวะมัน E นี่แล้วก็ E สวนรอจังหวะบอสมัน skill รอ skill สวน จบแล้วสี่สิบสามวิก็ประมาณนี้แหละไม่เกินหนึ่งนาทีไวมาก แล้วก็ไปโจ๊กโจ๊กก็เจ็ดวิ ไม่เกินนี้ไม่เกินสิบวิอะโจ๊กอะอืม โหได้ อี พี เยอะนะแล้วมันไวอ่ะนี่แหละเป็นด่านปั๊มเวลอย่างดีสำหรับเกม Zone Four เลย ของแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ของอยู่แล้วครับผมเพราะเราตาย ลงเกรฟเนี่ยมันต้องห้ามตาย อีกรอบนึง เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมดูด้วยว่าไรเดอร์เนี่ยถ้าลงโจ๊กแล้วมันต้องเดินไปประมาณไหน ว่าผมเล่นพงไพมันเล่นง่ายมากมันยิงอย่างเดียว ปุ๊บอ่าเดินไปนิดนึงแล้วก็ E โอเคประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะแบบ เราจะตัดไม่ตัดดีกว่าเดี๋ยวผมจะกอไปแบบเร็วๆแล้วกันจนครบสิบตาเหลืออีกเจ็ดตาที่เหลือเดี๋ยวเราจะกอไปแบบเร็วๆแล้วก็ใครอยากดูก็ ก็ดูกันไปนะแบบเร็วๆนั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงตอนครบสิบตาแล้วผมมาสรุปให้ดูว่าได้ อี พี มาเท่าไหร่ใช้เวลากี่นาทีอะไรอย่างนี้เนาะ ไป อ่ะอันนี้ถึงรอบที่สิบแล้วนะเดี๋ยวรอจบโจ๊กแล้วเราลองมาคิดเลขกันว่า มันจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับผมถ้าเรา ถ้าเรารับจ้างลงนะ อี พี มันก็ได้เยอะอยู่แล้วแหละเนาะแล้วแต่เงินนะมันไม่คุ้มกับเราที่เราจ้างหรอกนะไม่ต้องหวังว่า เงินที่ได้จากการลงเกรฟอะเราจะได้มา คุ้มกับค่าจ้างนะฮะเพราะว่า ค่าจ้างมันมันแพงกว่าอยู่แล้วนะเพราะของมันต้องทำมาถึงมันถึงจะลงได้ อ่ะ รอบสุดท้ายเดี๋ยวจบโจ๊กแล้วเราไปคำนวณกัน ว่าถ้าเกิดว่าอ่ะแล้วถ้าเราลงเองล่ะ อืมแล้วถ้าเกิดไม่ได้จ้างอ่ะ มันจะยังไงที่จริงผมเคยทำคลิปลงเกรฟร้อยรอบอะไรแบบนี้ไว้เรียแล้วแหละลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้แต่ผมลองอยากมาทำใหม่ไงกับเรท M ในตอนนี้นะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ลงเองร้อยรอบก็จะกระไรอยู่นะ <laughs> ก็เลย จ้างแล้วกันนะแล้วใช้การคำนวณเอาเพราะว่าไม่ไม่มีเวลาทำนานขนาดนั้นนะนะร้อยรอบ แต่ว่าลงเกมร้อยรอบใช้เวลาน่าจะตอนนั้นผมจำจำไม่ผิดน่าจะห้าหกชั่วโมงเองมั้ง แต่ถ้าเป็นดันอื่นอะแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงอืมแต่ลงเกรฟแบบไว เพราะอย่างที่เราเห็นเนี่ยแป๊บเดียวมันจบ โอเคครบแล้วเดี๋ยวผมให้ค่าตอบแทนเขาก่อนนะเกรงใจ ไม่ไม่กล้าใช้งานฟรี โอเคอ่ะ ไงเขาจะไม่เอา <laughs> เขาจะไม่เอาว่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย อ่าโอเค โอเคครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองคำนวณกัน ว่า อะไรยังไง มา อ่ะเดี๋ยว คิดเงินเอ้ยคิดคิดเลขก่อนคิดเลขก่อนโอเคมา เราลง Glaive สิบรอบใช่ไหมตอนเราลงอ่ะเที่ยงคืนสี่เตรียมตีไปเที่ยงคืนห้านาทีนะครับผมเพราะว่า มันตอนที่ผมดูตอนแรกอะมันเที่ยงคืนสี่นาที แต่ว่ามันกว่ามันจะลงไงมันน่าจะประมาณเที่ยงคืนห้านาที ตอนนี้เที่ยงคืนสามสิบห้านาที สี่นาทีเอ้ยห้านาทีประมาณสามสิบนาทีเราลงได้สิบรอบ เฉลี่ยรอบละสามนาทีแต่ผมมีเด้งหลุดไปหนึ่งรอบ เด้งหลุดไปหนึ่งรอบแล้วก็ล็อกอินเข้าเกมมาแล้วก็รอเขาอยู่แป๊บหนึ่งก็ลบออกไปสักสองนาทีมันจะเฉลี่ยไปยี่สิบแปดนาที ยี่สิบแปดหารสิบ จะตกรอบละ สองจุดแปด นาทีประมาณนี้ ถ้าจะตีกลมๆก็รอบละสามนาทีแต่ถ้าจะตีตามที่ เราเอาจริงๆประมาณรอบละ สองจุดแปด นาทีนะฮะโดยเฉลี่ยนะ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาเราลงตาหนึ่งเนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยโจ๊กก็เจ็ดวิสิบวิ แล้วก็ไอ้นั่นก็สี่สิบวิหรือสามสิบห้าวิอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่ามันจะมีเวลาของการโหลดด่านแต่ละด่านอ่ะเออ มันจะมีสองด่านใช่ไหมด่านแรกก็สิบกว่าวิแล้วมันก็จะโหลดอีกประมาณ ยี่สิบวิอะไรเงี้ยสามสิบวิแล้วก็โหลดด่านกว่าจะจบโจ๊กแล้วก็โหลดไปโจ๊กกว่าจะเข้าฉากนู่นฉากนี่ก็จะมี title ขึ้นมาแหละมันก็เลยเป็นเวลาประมาณหนึ่งตาอยู่ที่ สองจุดแปด นาที คราวนี้เราลงสิบตา อี เอ็กซ์ พี เราผมแคปไว้ อี เอ็กซ์ พี เรามี ก่อนจะลงนะมี สองแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อย แปด เออสองล้านเนี่ย ลบสามล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เราได้ อี เอ็กซ์ พี มา เจ็ดแสนแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครับผมแน่นอนว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ย มัน fix ตามนี้อยู่แล้วแต่ต้องกดต้องกดคูณแบบผมนะกดคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดแสน ต่อหนึ่งตาใช่ไหมถ้าเกิดเราลงร้อยรอบล่ะเราเอาเจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดศูนย์ นะครับผม คูณ สิบ เพราะว่าอันนี้คือ อี เอ็กซ์ พี สิบ รอบใช่ไหมเราก็เอาคูณสิบ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดล้านเราจะ level up ไหมเนี่ยน่าจะอัพว่ะ ของผมก็น่าจะอัพประมาณ เวลเวลหนึ่งมั้งน่าจะอัพเวลหนึ่งอะของผม ร้อยรอบได้ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดล้านแล้วเป็นเงินล่ะ เงินเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ เดี๋ยวนะ ผมคำนวณไว้อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงผมผมขอดูประวัติก่อนเงินมัน รอบแรกได้หก มันจะได้หมื่นห้าประมาณหมื่นห้าแปดร้อย ผมตีไปหมื่นห้าแปดร้อยละกันกลมๆผมจำไม่ได้ว่ะรอบแรกได้หกพันรอบที่สองได้เก้าพันหนึ่งร้อยอ่ะตีไปหมื่นห้าแปดร้อย นะครับผม แล้วถ้าอันนี้คือสิบเออหนึ่งรอบนะฮะแล้วลงสิบรอบเราก็จะได้แสนห้าเราได้กับเราได้สิบรอบแสนห้า แล้วถ้าเราลงร้อยรอบล่ะเราก็เอาแสนห้าแปด แปดพันเนี่ย คูณสิบเพราะว่าแสนห้าแปดพันคือสิบรอบใช่ไหมถ้าร้อยรอบเราก็เอาแสนห้าแปดพันเนี่ยคูณสิบ เราได้ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ต่อตัวไก่หนึ่งตัวนะฮะอืม หนึ่งจุดห้า เอ็ม ต่อตัวไก่หนึ่งตัว เรามีตัวไก่สามตัว เราก็เอาอันนี้คูณสาม อันนี้เราจะคิดแค่เงิน M จากตัวไก่อย่างเดียวนะ หนึ่งร้อยรอบ เราจะได้ สี่จุดเจ็ด เอ็ม แต่ว่าตัว สี่จุดเจ็ด เอ็ม อ่ะ ตีกลมๆ สี่จุดเจ็ดสี่ สี่จุดเจ็ดสี่ นะ แต่ว่าตัวหลักอ่ะ มันจะได้เงินเยอะกว่าอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น ต่อหนึ่งรอบ เพราะว่าตัวหลักมันจะวิ่งเก็บเงินด้วย อืม แล้วก็มีของอย่างอื่นด้วย อันนี้เราไม่คิดของอย่างอื่น ถ้าตัวหลักได้ สองหมื่น ต่อรอบใช่ไหม แล้วคูณ สิบ เข้าไปก็จะ สองแสน ต่อ สิบ รอบ แล้วก็เอา สองแสน เนี่ย คูณ สิบ อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็น สอง เอ็ม บวก สี่ล้านเจ็ดแสน สี่ล้านเจ็ดแสน เท่าไหร่วะ สี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น จะได้ หกจุดเจ็ด เอ็ม ต่อการลง หนึ่งร้อย รอบ หกจุดเจ็ดสี่ เอ็ม ต่อการลง อันนี้คือตีแบบกลมกลมๆนะ หกจุดเจ็ดสี่ เอ็ม ใช่ไหม ในเรท M ตอนนี้เนี่ย หกจุดเจ็ด ตีไป หกจุดเจ็ด คูณด้วยเท่าไหร่ M ละ สิบแปด แล้วกัน ตีแพงๆ เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อการลง หนึ่งร้อย รอบ แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อการลง หนึ่งร้อย รอบเนี่ย อันนี้เฉพาะ M อย่างเดียวนะ ไม่นับของนะ ถ้าได้ของมาก็อาจจะมีใบบวกกันแตกแล้วก็ของของพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย เราเอาไปย่อยหรือว่าเอาไปขายก็ได้ อันนี้ก็จะได้เยอะขึ้นมาอีก อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราได้ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อการลง หนึ่งร้อย รอบใช่ไหม แล้ว หนึ่งร้อย รอบ เท่ากับกี่นาที เราเอา สองจุดแปด นะครับผม คูณไป หนึ่งร้อย รอบ หนึ่งร้อย รอบนะ ใช้เวลาอยู่ สองร้อยแปดสิบ นาที สองร้อยแปดสิบ นาทีหาร หกสิบ จะเท่ากับ สี่ ชั่วโมง หก หกสิบ นาทีเหรอ สี่จุดหก สี่จุดหก ก็ สี่ ชั่วโมง ไม่ใช่ สี่จุดหก ถ้า สี่จุดห้า นี่ สี่ ชั่วโมงครึ่ง สี่จุดหก จะประมาณ สี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาทีมั้ง อ่ะ หนึ่งร้อย รอบใช้เวลา สี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาที อ่ะ สี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาทีใช่ไหม ก็เราก็เอา สี่ ชั่วโมงเนี่ย มาหารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สี่จุดสี่ เราก็จะได้ <laughs> ชั่วโมงละ ยี่สิบเจ็ด บาท ต่อการลงเกรฟ หนึ่งร้อย รอบนะครับผม ชั่วโมงละ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อันนี้เป็นการคำนวณจากตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเฉยๆนะ ที่ ที่จริงมันก็อิงจากความเป็นจริงนั่นแหละ มันก็จะมีของด้วย เช่นใบบวกกันแตก แต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ แต่ผมเฉลี่ยนะ ถ้าลงเกรฟ หนึ่งร้อย รอบเนี่ย จากที่ผมดูเมื่อกี้นะ เขาได้เกือบจะทุกรอบเลยนะครับผม หรือบางรอบเนี่ยได้สองใบ สามใบด้วย ก็ถ้าร้อยรอบผมก็ตีไปได้ใบบวกสัก แปดสิบ ใบแล้วกัน ใบบวกเนี่ยใบละ ศูนย์จุดสี่ นะฮะ คูณ ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ สามสิบสอง บาท บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม แล้วก็ของพวกนี้เนี่ย ของพวกนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไร ถ้าเราเอาไปย่อย ก็ ก็จะได้เป็นของที่เอามาทำเอาไปแลกใบบวกอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราเอาไป โยนร้านมันก็จะมีเป็นราคาเป็นเงินออกมาได้เลยนะ อ่ะ ตัวไก่เนี่ยจะได้ของ ตัวไก่จะได้ของ หนึ่งร้อยชิ้นแต่ตัวหลักจะได้ของสองร้อยชิ้น ตัวไก่ได้ของหนึ่งร้อยชิ้นใช่ไหม สมมุติว่า ถ้าได้ของ unique มันจะชิ้นละ หกพัน แต่ถ้าได้ของ ระดับ medium เนี่ยชิ้นละเจ็ดร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ย อ่ะถ้าตัวไก่ได้ของหนึ่งร้อยชิ้นตีไปของกากๆเนี่ย ห้าสิบชิ้นแล้วกันเอ้ย มันมันเยอะไปว่ะห้าสิบชิ้น เพราะว่า ผมจะตีไปของกากเจ็ดสิบชิ้นแล้วกัน ของกากเจ็ดสิบชิ้นนะ ชิ้นละ ชิ้นละเท่าไหร่ดีกลางๆหกร้อยหกสิบ ชิ้นละชิ้นละหกร้อยหกสิบคูณเจ็ดสิบ เท่ากับสี่หมื่นหก สี่หมื่นหกนะแล้วถ้าเกิดได้ของ unique unique ชิ้นละ ถ้าเราโยนร้านนะอันนี้โยนร้าน unique ชิ้นละหกสี่แปดศูนย์ ตีไป ห้าพัน แล้วกันเพราะว่ามันก็มีบางชิ้นราคาไม่เท่ากัน ห้าพัน คูณสามสิบ แสนห้า แสนห้าบวกสี่หมื่นหก บวกสี่หมื่นหก เฮ้ย แสนห้า เท่ากับหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันอ่ะผมก็จะตีไปสองแสนจะได้กลมๆดีนะฮะอืมเราปัดปัดยับเลย สองแสนใช่ไหม แล้ว อันนี้คือต่อหนึ่งตัวมันมีตัวไก่อยู่สามตัว คูณสาม ก็จะได้หกแสน จากการขายไอเทมโยนร้านได้หกแสนแล้วใช่ไหม หกแสนคราวนี้ตัวหลักเนี่ยเราจะได้ของสองร้อยชิ้นเราก็จะตีเหมือนตัวไก่เลย ของสองร้อยชิ้นต่อ อ่าผมตีไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเป็นของ medium แล้วของ high อยู่ที่สามสิบเอ้ยของ unique อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ medium ใช่ไหม ก็จะหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นคูณเท่าไหร่วะเราตีไปชิ้นละหกร้อยหกสิบ เก้าหมื่นสอง เก้าหมื่นสอง แล้วของ unique เนี่ยชิ้นละ ห้าพัน ตัวหลักจะได้อ่าหกสิบชิ้น สามแสน สามแสนบวกด้วย เก้าหมื่นสอง อ่ะบวกไปแสนหนึ่งเลยแล้วกัน ก็จะได้สี่แสน นะครับผมแล้วก็บวกกับ หกแสน ก็จะได้ หนึ่ง เอ็ม พอดี สรุปว่าเราจะได้ เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม จากการลงเกรฟหนึ่งร้อยรอบ พร้อมตัวไก่สามตัว คือ เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม จาก M อย่างเดียวนะ ไม่รวมของ เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม คูณ สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท บวกกับราคาใบบวกอีกเท่าไหร่วะ สมมติผมตีไป แปดสิบ ใบมันได้ สามสิบ บาทใช่ไหมตอนนั้นอะแปดสิบ ใบได้กี่บาท แปดสิบ ใบได้ สามสิบสอง บาท อ่ะ บวก สามสิบสอง หนึ่งสามแปด บวก สามสิบสอง จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ในเวลา สี่จุดสี่ ชั่วโมง หาร สี่จุดสี่ ชั่วโมง จะเฉลี่ยชั่วโมงละ สามสิบแปด บาท ผมอยากจะปัดขึ้นไปอีกให้มันเป็นชั่วโมงละ สี่สิบ บาท เออ สรุปเลย สี่ ชั่วโมง เออ เราลงเกรฟหนึ่งร้อยรอบ ใช้เวลา สี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาที รายได้ ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท แต่ถ้าคิดเป็นเงินทั้งหมดเลย ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท แต่ใช้ สี่ ชั่วโมงเลยนะ แล้วถ้าเราทำ แปด ชั่วโมงอะ เราก็เอาเบิ้ลสองเข้าไป แปด ชั่วโมงผมว่าน่าจะยังได้ สามร้อย บาทอยู่ต่อการลงเกรฟนะ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่หักต้นทุนบัตรเกรฟนะ เออ ต้นทุนบัตรเกรฟตอนนี้นะ อ่ะ บัตรเกรฟสี่ตอนเนี้ย ใบละหนึ่งบาทเลยเหรอ หนึ่งร้อย <laughs> เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อยรอบก็หนึ่งร้อยบาทสิ ใช่ไหม เฮ้ย ใช่สิ หนึ่งร้อยรอบหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยรอบหนึ่งร้อยบาท ลบ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มัน เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งร้อยรอบหนึ่งร้อยบาท เรา เราเฉลี่ยได้ เจ็ดสิบ ใช่ไหม งั้นแสดงว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ งั้นแสดงว่าเราลงทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบเนี่ย สี่ชั่วโมงเนี่ย เราได้มาแค่ เจ็ดสิบ บาทเองครับผม ถ้าหักราคาบัตรเกรฟออกนะ ได้มาแค่ เจ็ดสิบ บาท เออ แสดงว่ามันไม่ค่อยคุ้มแล้วว่ะ ผมว่ามันได้น้อยไป แต่ถ้าเรารับจ้างลงนะ เนี่ยคือ อ่า อันนี้นี่เฟซเขา เดี๋ยวผมให้ดูเลยละกัน อันนี้เฟซเขาคือคนที่ผมติดต่อให้มาพาลงนะ ใครอยากจ้างลองทักเฟซคนนี้ไปได้ จากกรินเนี่ยเจริญศรี อ่ะ ผมโปรโมทให้เขาก่อน เขาอุตส่าห์พาลงนะ แต่ถ้าเราจ้างใช่ไหม เราจ้าง เมื่อกี้ผมหาเขาจากกลุ่มนี้ ถ้าเราจ้าง อ่ะถ้าเรารับจ้างนะ สมมติว่าเขาลงร้อยรอบเขาคิดหนึ่งร้อยบาท ร้อยรอบเขาใช้เวลาสี่สิบเอ้ย สี่จุดสี่ ชั่วโมง เขาก็ได้หนึ่งร้อยบาทแต่ว่า ต่อหนึ่งคนนะต่อหนึ่งคนสมมุติว่า เขา รับ เขาเรียกว่าอะไรรับลูกค้า มันรับลูกค้าได้สูงสุดสามคน สี่ชั่วโมงเขาได้สามร้อยบาทก็คุ้มอยู่นะ หักค่าใบออกหนึ่งร้อยบาท ก็จะเหลือสองร้อยบาท ต่อสี่ชั่วโมงอืมสองร้อยบาทหารสี่ ตกชั่วโมงละห้าสิบบาทนะครับผม แล้วถ้าเขาเกิดถ้าเกิดว่า แปดชั่วโมงอะแปดชั่วโมงมันก็จะตกสองร้อยรอบใช่ไหม ก็จะได้สี่ร้อยบาทต่อแปดชั่วโมงนี่ก็ได้เกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะแต่แต่แต่ก่อนอะมันได้เยอะกว่านี้มีเขารับจ้างลงกันอะ ราคาแพงกว่านี้แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มมีคนมาทำของ ของในเกมอ่ะมันเริ่มโหดขึ้นก็มีคนเริ่มลงเคลฟได้เยอะขึ้นแล้วก็มีคนรับจ้างเยอะขึ้นก็เลยมีการ ตัดราคากันลงมาจนเหลือประมาณนี้แหละนะสำหรับคนนี้ก็อย่างที่บอก เขาคิดรอบรอบละ หนึ่งจุดสอง บาทแต่ถ้าร้อยรอบเนี่ยเขาคิดรอบละบาท นะครับผม ราคา ต่อรอบ หกสิบห้า เค นะถ้าเป็นเงินในเกมนะ เนี่ยยี่สิบรอบ หนึ่งจุดสาม เอ็ม สิบรอบเอ้ยสี่สิบรอบ สองจุดหก เอ็ม เนี่ยอันนี้คือราคาเงินข้างในนะครับผม ประมาณนี้ ถ้ารับจ้างลงแปดชั่วโมงก็ได้เยอะกว่า ค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะ แต่ต้องมีลูกค้านะประเด็นคือมันต้องมีลูกค้าอืม ก็ยังเกฟก็ยังคุ้มอยู่นะครับผมสำหรับผมแต่ถ้าไม่มีลูกค้าถ้ามีลูกค้าหนึ่งคนสองคนอะไรเงี้ย มันก็จะได้รายได้น้อยลงอะไรประมาณนี้ครับผมสำหรับการลงเกรฟ ก็มาทำให้ดูแล้วนะว่าประมาณนี้เพราะว่ามีคนทักเข้ามาถามว่าลงถ้าทำของตอนนี้มันจะยังไงต่ออันนี้ผมก็มาตอบในหลายๆคอมเมนต์เลยนะเรื่องการ เขาเรียกอะไร ว่าถ้าเกิดว่า เริ่มเล่นใหม่ต้องทำยังไงเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็ไปขุดก่อนซื้อจอบขุดมาสอง สามหัวสักสองอันขุดเลเวลสิบแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเสร็จก็มาจ้างจ้างคนให้พาลงเกรฟก็ได้ หรือคนที่ทำของทำของมาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็มาลองรับจ้างลงก็ได้หรือจะลงเองก็ได้ถ้ามีเวลาว่างนะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้ลงเล่นๆขำๆก็ได้หรือแบบ คุณไม่มีอะไรจะทำอยู่แล้วอ่ะคุณแบบว่า ไม่รู้จะไปทำเหี้ยอะไรดีเนี่ยอืมก็มาลงเกฟ เอาของมาขายที่จริงอ่ะมันสามารถต่อยอดได้เว้ย ของที่ได้อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเอามาโยนร้าน ถ้าคุณขยันหน่อยอ่ะคุณก็เอาของเนี่ย ไปย่อยซะมันก็จะได้ อ่า ของที่เอาไว้แลกใบบวกมา อืม แล้วใบบวกที่คุณได้เนี่ย คุณก็เอาไปบวก skill แล้วเอามาย่อยอีกทีนึง หรือ skill เนี่ยไม่ต้องบวกก็ได้ skill ย่อยเลยก็ได้ แต่ถ้าบวก skill อ่ะแนะนำให้เป็นบวกสองขึ้นไป เอ้ย เออ แนะนำให้เป็นบวกสองขึ้นไปถึงจะคุ้มนะ แต่ถ้าไม่บวก แต่ถ้าบวกหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องบวก ให้ทำ skill ไม่บวกดีกว่านะครับผม แล้วค่อยเอาไปแลกใบบวกชุดมาขาย มันก็จะต่อยอดได้จาก เออ คุณลงเกรฟร้อยตา คุณได้ของมา สามร้อยชิ้น จากตัวไก่ แล้วก็ตัวหลักอีกสองร้อยชิ้น คุณได้ของมาห้าร้อยชิ้นอ่ะ คุณย่อยเศษอะไรได้แบบเยอะมากอ่ะ เออ เศษอะไรที่จะเอาไปแลกของใบบวก คุณจะย่อยได้เยอะมากเลย แล้วก็คุณก็จะได้ใบบวกด้วย คุณก็เอาใบบวกไปบวก skill แล้วก็มาย่อยอีกทีหนึ่ง อืม แล้วก็เอามาแลกเป็นใบบวกขาย ก็กลายเป็นอาชีพพ่อค้าขายใบบวก เหมือนที่วันคุงเขาทำอยู่ แต่ก่อนนะ ไม่รู้ตอนนี้เขาทำไหม เนี่ย คุณก็เอามาย่อยก็จะได้ของพวกเนี้ย ได้สายฟ้าได้หนังอะไรเงี้ย ก็เอาของพวกนี้มาแลกเป็นใบบวกขาย มันก็จะเพิ่มมูลค่าไง อืม เรา แต่ แต่ผมยังไม่ได้เคยทำแบบนั้นนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะกว่ากัน กับแบบว่าลงแล้วของโยนร้านแล้วก็คำนวณ M เลยหรือเปล่านะ หรือไม่ถ้าอยากดูที่ผมลงหนึ่งร้อยรอบอะผมเคยทำคลิปไปแล้ว ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ มันจะมีคลิปที่ผมลงเองอยู่หนึ่งร้อยรอบ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มาคำนวณแล้วก็ตอบคำถามคนที่ถามเข้ามาประมาณนี้ครับผมไปละ บ๊ายบาย